อากาศเปลี่ยนเดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน ดูแลสุขภาพสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายง่ายๆ แต่ได้ผลเกินคาดด้วยน้ำขิงช็อตมะนาวค่ะ ทำดื่มต่อเนื่องต้านโรคต่างๆ ได้ดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน บรรเทาหวัด ต้านอนุมูลอิสระ ลดคอเลสเตอรอล ช่วยในการลดน้ำหนัก บำรุงผิวพรรณ ลดความเสี่ยงโรคเบาหวาน ลดอาการอักเสบปวดกล้ามเนื้อ ปวดข้อ ปวดประจำเดือน ลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ ขับลม ทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น บรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียน เช่น เมารถ เมาเรือ เคมีบำบัด ได้อย่างดีทีเดียวค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูสิ่งที่ต้องเตรียมทำน้ำขิงช็อตมะนาวกันค่ะ 1. ขิงแก่ 1-2 แง่ง หรือขิงประมาณ 100-150 กรัม 2. มะนาว 1-2 ลูก 3. น้ำผึ้งหรือสารให้ความหวานอื่นๆ เช่น น้ำตาลหล่อฮังก๊วย หญ้าหวาน หรือจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะ 4. เกลือ 5. ใบสะระแหน่ หรือจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะ วิธีทำ ล้างขิงให้สะอาดจะปอกเปลือกหรือไม่ก็ได้ ขึ้นอยู่กับความชอบค่ะ จากนั้นหั่นขิงเป็นแว่นๆ หรือทุบให้พอแตก เพื่อให้กลิ่นและรสชาติของขิงออกมาได้ง่ายขึ้น ขิงมีสารสำคัญเช่น จินเจอรอลและโชกาออน ช่วยลดการอักเสบ เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ส่วนมะนาวมีสารเช่น ฟลาโวนอยด์และอุดมไปด้วยวิตามินซีสูง เมื่อรวมเอาคุณสมบัติของสองอย่างนี้เข้าด้วยกัน จึงกลายเป็นเครื่องดื่มสุขภาพที่ช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย ช่วยบรรเทาหวัด แก้ไอ ขับเสมหะ ต้านอนุมูลอิสระ ลดคอเลสเตอรอล ช่วยในการลดน้ำหนัก บำรุงผิวพรรณ ลดความเสี่ยงโรคเบาหวาน ลดอาการอักเสบปวดกล้ามเนื้อ ปวดข้อ ปวดประจำเดือน ลดอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ ขับลม ทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ ต่อมาต้มน้ำ1 ลิตรให้เดือด เมื่อน้ำเริ่มเดือดแล้ว ให้ใส่ขิงที่เตรียมไว้ลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นใส่เกลือครึ่งช้อนชา ต้มต่ออีกประมาณ 10-15 นาที หรือจนกว่าจะได้กลิ่นหอมของขิง และความเข้มข้นตามที่เราต้องการ ยิ่งต้มนานขิงจะยิ่งออกรสเข้มข้นรสจัดค่ะ ถ้าใครอยากได้รสชาติที่ละมุนขึ้น ให้ใส่ใบเตย 5-6 ใบ ต้มลงไปด้วยได้เลยนะคะ เมื่อต้มได้ความเข้มข้นที่เราต้องการแล้วก็ปิดไฟ แล้วตักหรือกรองแยกกากขิงออก หรือถ้าใครชอบเคี้ยวขิงจะไม่กรองก็ได้นะคะ ทีนี้ก็เพิ่มความหวานตามต้องการ เติมน้ำผึ้งหรือสารให้ความหวานอื่นๆตามชอบ เราจะใส่เป็นน้ำตาลหล่อฮังก๊วยค่ะ จากนั้นก็คนให้ละลายและชิมรส ปรับได้ตามที่ชอบเลยค่ะ ส่วนใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่ได้นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาน้ำขิงแบบนี้เลยค่ะ ที่เห็นเป็นสีเข้มๆ เป็นเพราะสีของน้ำตาลหล่อฮังก๊วยนะคะสำหรับเหตุผลที่เราใช้น้ำตาลหล่อฮังก๊วย เพราะเป็นน้ำตาลธรรมชาติที่ได้จากผลหล่อฮังก๊วย ซึ่งมีรสชาติหวานมากเหมือนน้ำตาล แต่ไม่มีแคลอรี่ ไม่ทำให้อ้วนลงพุง ปลอดภัยต่อสุขภาพ ไม่ส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือด เหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวานและผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักค่ะ ยังไม่เสร็จนะคะ มาถึงช็อตสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ ให้เพื่อนๆ บีบน้ำมะนาวสดๆ ใส่ลงไป แล้วคนให้เข้ากัน ชิมรสเปรี้ยวตามชอบได้เลยค่ะ แต่ยิ่งเปรี้ยวยิ่งดีนะคะ เพราะการดื่มน้ำขิงช็อตมะนาว มีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างมาก เป็นการรวมเอาคุณสมบัติของขิงที่ช่วยลดการอักเสบ กระตุ้นระบบย่อยอาหาร เข้ากับวิตามินซีสูงและสารต้านอนุมูลอิสระจากมะนาว ทำให้เป็นเครื่องดื่มเหมาะกับการดื่มเพื่อบำรุงสุขภาพ เสริมภูมิต้านทานให้ร่างกาย บรรเทาอาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ โดยเฉพาะในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหนาวแบบนี้ค่ะ แก้วที่มีสีน้ำใสอมเหลืองเป็นน้ำขิงเพียวๆ ที่ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ เราเอามาเปรียบเทียบให้ดูสำหรับคนที่ไม่ชอบดื่มรสหวานค่ะ เพื่อนๆสามารถตกแต่งให้สวยงามด้วยการฝานมะนาวบางๆ ใส่บนแก้ว และใส่ใบสะระแหน่โรยลงบนแก้ว เพื่อเพิ่มความสวยงามและกลิ่นหอมน่าดื่มเพิ่มได้นะคะ เราสามารถดื่มได้ทั้งแบบอุ่นๆ หรือเติมน้ำแข็งเพื่อดื่มแบบเย็นๆก็ได้ค่ะ ดื่มวันละ 1-2 แก้ว ยิ่งถ้าดื่มช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแบบต่อเนื่องกัน 5-7 วัน ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เราเจ็บป่วยได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะ ข้อควรระวังในการดื่ม ผู้ที่มีโรคกระเพาะหรือกรดไหลย้อนห้ามดื่มตอนท้องว่าง ผู้ที่ทานยาละลายลิ่มเลือด หรือมีปัญหาเกี่ยวกับเลือด ควรปรึกษาแพทย์ก่อนดื่มนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ